อาหารเบาหวานไม่ควรทานคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะญาดาดูแลเบาหวานค่ะ วันนี้ญาดาก็มีอาหารนะคะที่คนเป็นเบาหวานนะคะไม่ควรทานนะคะ เพราะว่าถ้าทานเข้าไปค่ะน้ำตาลของเราค่ะขึ้นแน่นอนนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ตามญาดามาดูกันเลยค่ะหนึ่งเลยค่ะ ผลไม้น้ำตาลสูงนะคะ อย่างเช่นทุเรียนลำไยมะม่วงสุกหรือว่าขนุนนะคะ ทานเข้าไปค่ะน้ำตาลพุ่งแน่นอนนะคะสองค่ะ น้ำตาลน้ำหวานน้ำอัดลมหรือว่าชานมไข่มุกนะคะ น้ำตาลสูงทั้งนั้นเลยค่ะสามค่ะ เนื้อสัตว์แปรรูปทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมหรือว่าเบคอนหรือว่าแหนมนะคะ อันนี้ค่ะทานแล้วน้ำตาลขึ้นสูงด้วยเหมือนกันนะคะสี่ค่ะ ไขมันอิ่มตัวค่ะ เช่นน้ำมันหมูเนยแล้วก็ชีสนะคะห้าค่ะ ไขมันทรานส์ค่ะ เช่นครีมเทียมมาการีนแล้วก็เบเกอรี่นะคะหกค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเลยนะคะ รู้แบบนี้แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นอกจากการดูแลสุขภาพแล้วค่ะ ญาดาอยากแนะนำค่ะ ให้ทุกคนค่ะ ลองหาวิตามินนะคะ มาช่วยเสริมภูมิคุ้มกันดูนะคะ ญาดาก็แนะนำตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะค่ะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยฟื้นฟูนะคะ ระบบภายในของเราแล้วก็เบาหวานความดันไขมันนะคะ